อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Mobile ก็โอเคก็อันนี้เราจะเปลี่ยนอาชีพแมวก่อนที่ไปคลาสสามคลาสสี่นะฮะ จริงๆมันก็มีอาชีพเริ่มต้นแหละของแมว แต่ว่าอันนี้เราก็มาดูว่า โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลย อันนี้เราต้องมาที่เมืองแมวก่อนนะครับผม เป็นไงลูกน้องติดตามเป็นขโยงเลย ทั้งฮิวทั้งอะไร เยี่ยมไปเลยว่ะ โอเค อยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ไป มาแล้ว น่าจะได้อาชีพแมวสักที ขอให้มันโหดนะ ต้องเอาของไปแลกด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน รู้สึกว่ามันจะวาร์ปไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย วาร์ปไปนู่นไปนี่ไปนั่น เยอะแยะไปหมด เสียเวลาวิ่งวิ่ง quest แต่ใครที่เล่นแมวแล้วเป็นตัวรองอ่ะ หมายถึงว่าเล่นตัวอื่นแล้วมาปลดล็อกแมวอย่างเงี้ยเหมือน quest มันขึ้นเยอะมากเลยนะ quest แมวอ่ะ เป็น quest เฉพาะของมันอ่ะ อันนี้ก็ quest อีกอันหนึ่งยังทำกันไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอา quest แค่เปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับผม quest อื่นทำนอกรอบ โอเค ลูกสมุนเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ เปลี่ยนอาชีพครับ เพื่อให้ skill มันจะได้แรงขึ้น อ้าว ร่วงสิครับ <laughs> นัดเดียวจอด อันนี้ผมก็ยัง guideline เกี่ยวกับเรื่องแมวไม่ได้ เพราะว่าจะเล่นสายไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมเล่นสาย strength นะ แนวทางการอัพ skill ของผมก็อยู่แนวด้านล่างหมดเลยอะสีแดงหมดเลย แล้วก็มีสีเขียวข้างอันกลาง สีฟ้าอันบนสาย heal สาย sup เพื่อน แล้วแต่คนถนัดชอบเล่นเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังอัพมั่วๆอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะต้องมีการ re skill สักครั้งหนึ่งแหละ เพื่อที่จะอัปเกรด เปลี่ยนอาชีพรวบรวม อะไรวะ อ๋อ มันบอกให้หาของมาสองร้อยชิ้น หาจากไหนวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย เรามีอยู่แล้วเปล่าวะ โอเค เป็นขนอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราไปซื้อที่ตลาดเอาแล้วกันง่ายดิ อันนี้แม่งไม่น่าจะมีของแล้ว เดี๋ยวนะ กลับกลับที่เดิมก่อน ก็ว่าทำไมกดไม่ได้สักที มันให้เราไปซื้อของก่อน หาตลาดก่อน ตลาดซื้อขายอยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว ฮอตแฮร์เหรอ สองร้อยอัน อ่า ตัว hot hair ใช่ไหม คือตัวนี้ แต่ว่ามันก็คือตัวเบอร์นี่ไฟ โอเค เชียชื่อแม่งก็ไม่ตรงปก อ่ะ มันก็คือตัวไฟ ตัวไหนวะ เดี๋ยวหาในตลาดก่อน สอง สองร้อยชิ้น เราต้องการซื้อสองร้อยชิ้น งงเลยดิ ชื่อแม่งไม่ตรง จริงๆมันน่าจะเขียนให้ให้ตรงกับไอเทมเพื่อที่เราจะหาของได้ง่ายๆนะ อ่า เดี๋ยวดูก่อน มันคือตัวนี้นะฮะผม สองร้อยชิ้น เดี๋ยวเขียนไปสองร้อยแล้วกัน โอเค เราซื้อมาให้ขายได้ แล้วเราก็ไปอัพกันต่อดีกว่า คืองงมากเลยอ่ะ คือแบบทำไมชื่อมันไม่ตรงกันวะ แล้วทำให้เราหาของยาก เป็นเงี้ยหลายทีละ โอเค ทีนี้เราก็เอาของมามอบให้กับเจ้าเหมียว ใช่ ส่งไปแล้วนะครับผม ทีนี้มันต้องการอะไรอีกไหม เดี๋ยวเรารอคุยกับมันต่อ โอเค แหมเป็นภาพขาวดำเลยอะ โอเค บอทโลกนี่คนก็คุยกันเรื่อยๆนะ แล้วกูต้องไปทางไหนอะไรยังไง ต้องตีพวกนี้ไหม หรือว่ายังไง งงตึ๊บเลยอ่ะ อ่า มาแล้วมาแล้ว อันนี้ผมก็กดมั่วๆดูนะฮะ ต้องกดอีกก่อนเนี่ย อ่ะ มาแล้ว ต้องคอยคุยกับมันว่ะ กลายเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว โอเค กลับไปคุยกับมันต่อ แม่งโคตรลีลาเลย <laughs> เอามา มีอาหารวางอยู่ที่พื้นเยอะแยะมาก รับไว้ ไปกันเถิด แล้วเราก็วิ่งมาทางนี้เหรอ การจะเปลี่ยนอาชีพแต่ละครั้งก็บางทีก็ต้องทำ quest วุ่นวายเหมือนกันนะ คุยกับลิง แมวคุยกับลิง ได้อยู่ แล้วทางนี้มีอะไรต่อ ใครวางอาหารมา เห็ดก็มี ทางไหนต่อ โห คุยรอบทิศทางเลยเหรอเนี่ย ใช่แล้ว อ่ะ ตีกูก่อนเหรอ ตีแน่ อืม ทางไหนต่อ ช่วงนี้เหมือนจะคุยกันเรื่อยๆนะ คุยกับเจ้ากบต่อ จากนั้น รอรอ อ๋อ แมว แมวปรากฏเว้ย สมุนกูเยอะจริงๆ <laughs> ลูกน้องโคตรเยอะเลย แม่งแมวรับจ้าง อาชีพแมวรับจ้าง อันนี้ไปก่อน เอา quest เปลี่ยนอาชีพก่อน ให้รอดก่อนตอนนี้ คุยกับเจ้าเหมียวต่อ มันต้องการอะไรอีก ไฟคิตเติล เอ้ย คิตตัน ก็คือ สองร้อยชิ้น โอเค เราไปหาซื้อก่อน โถเอ้ย มึงนี่นะ อันนี้มันก็บอกตรงก็โอเคนะ ถ้าชื่อมันตรงมันก็โอเคอ่ะ มันเราทำหาของง่ายอ่ะ แต่ถ้าเกิดชื่อมันไม่ตรงขึ้นมาอย่างเงี้ย วุ่นวายใหญ่ วุ่นวายใจเลย เดี๋ยวเราจะมาหาในตลาดกันนะฮะผม
何かお探しです。
ไอเทม วัตถุดิบ อันนี้น่าจะเป็นแท่งสีแดงๆ อันนี้น่าจะเป็นแท่งสีแดงๆ ลาวาเกม ไม่ใช่ อ่า นี่ไงตัวนี้ สองร้อยอัน จัดไป เสียตังค์ ไม่แพงเท่าไหร่ สองร้อยอันแล้วก็ไป ไปต่อ
公開的である。
ลูกน้องเยอะ แต่ลูกน้องเดินตามไม่ทัน ใส่การ์ดมูลวิ่งแล้วก็เหมือนยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ อาจจะต้องมีสัตว์ขี่ที่มันเร็วกว่านี้ ไปเลย เอาของไปให้มัน ใช่ เอามันเอาไปแล้วว่ะ แล้วไงต่อ ขี่นาฬิกา <laughs> ทำไมมันไม่ใช้คำว่าเก็บวะ มันใช้คำว่าขี่ คือกูงงตรงเนี้ย งงมากๆเลย มีกุ้งว่ะ มีหมู มีกุ้ง มีกระดิ่ง อ่า รอ รอให้มันทำให้เสร็จ รอให้มันทำให้เสร็จ โอเค มาแล้ว ไปคุยกับมันต่อ ลูกน้องเมียวเหมียว เงี้ยวเงี้ยว แมวเหมียว อาชีพแมว คือจะเล่นสายเวท สายซับได้หมดว่ะ เขาว่าแมวมันโหด แต่ผมยังเล่นไม่โหดสักที เดี๋ยวรอดูคลาสสี่โหดไม่โหดเดี๋ยวรู้กัน แต่อันนี้ก็ฟาร์มได้ดีอยู่เหมือนกัน เพราะมันมี skill หมู่นะฮะผม คุยกับเจ้าตัวตุน มันจะเอาอะไรอีกไหม จะได้ไปซื้อให้ คุยกับสาวน้อยแมวเหมียว เยี่ยมมาก แล้วก็ชี้เบาะแสเหรอ ไม่ใช่แล้ว รอรอ รอให้มันคุยให้เสร็จก่อน บางทีมันยังคุยกันไม่เสร็จ เอาแกครบยัง ครบยัง เร็ว รีบ จะรีบเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเมืองแล้ว เรากลับเมืองนู้นแล้ว เพื่อนๆเลือกเล่นได้เลยนะแมวอ่ะ จะเล่นสายไหน เหมือนมันได้สามสายเลยอ่ะ เวท กายภาพ และสายซับ สายซับก็ฮิวได้ ฮิวได้เหมือนกันเข้ามาตรงนี้ก่อนนะฮะ มาแล้ว ส่งของให้หมดแล้วนะจ๊ะ เป็นคลาสสามสักที ก่อนจะเข้าคลาสสี่ ตอบคำถามอีกแล้วเหรอ มัวๆเอา อ้าว ถูกเหรอ ต้องตอบข้อสุดท้ายเหรอ พร้อมแล้ว โอเค พื้นที่ฉากเขาก็ทำค่อนข้างสวยมากเลยนะ เอฟเฟกต์อลังการอยู่ ค่อยๆเดินไป อ่ะ โอเค ค่อยๆเดินไป เดินไป อันนี้ไม่ อันนี้ลูกน้อง เป็นตัวพันไม้ เข้าไปด้านในใช่ไหม โอเค เราจะ เข้าไปด้านใน เข้าไปด้านใน รับพรประการของแมวเหมียว เงี้ยวเงี้ยว โอเค เยี่ยม มายัง พร้อมยัง รูปรูปรูป โอ้มะลึกกึกกึ๋ยมะลึกกึกกึ๋ย job up class เรียบร้อยแล้วนะฮะผม ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นอาชีพใหม่แล้ว แล้วก็ออกจากตรงนี้ก็คือเดินออกไปได้เลย เดี๋ยวเราจะดู rune ก่อนว่ามันอัปเดตขึ้นไหม มีเยอะขึ้นปะ โห เพียบเลยอ่ะ ดูดิ skill เบ่งบาน โอ้โห แบบเพิ่ม INT เพิ่ม เต็มไปหมดเลย แต่อันนี้ rune เราค่อนข้างเยอะจะ เราก็กดแต้มอัตโนมัติได้ แค่นี้เราก็เกือบเต็มหมดละ ไม่ต้องเน้นสายใดสายหนึ่ง โอเค ทีนี้เรามาดู skill เพิ่มเติมกันนะครับผมของคลาสสาม นี่เลยเริ่มจะมี skill เพิ่มเข้ามาใหม่ มีแมวเหมียวกระโดดอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้ผมยังอัพสเปะสปะอยู่ เดี๋ยวผมจะ re skill ใหม่แล้วก็ทำการเลือกสายสายอัปเกรดนะฮะ เหมือนกับว่ามันจะบังคับสายไปเลยว่า ถ้าเราอยากเล่นสายไหนก็ อัพไปแนวทางนั้นไปเลยนะฮะผม แต่ที่ผมอัพตัวนี้กับตัวนี้เพราะว่าอันนี้มันเพิ่ม damage INT ทางสายเวทอันนี้ก็เพิ่ม strength strength กับ damage INT แล้วก็ เพิ่ม INT อีก เอ็ม เอ ที เค คือเราจะโจมตีเยอะมากเลย เดี๋ยวคอยดูคลาสสี่กันต่อนะฮะผม เดี๋ยวผมจะรีบปั่น job แล้วก็ให้มีคลาสสี่กันเร็วๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ช่วยชีวิตให้พ้นภัยวิกฤต อันนี้น่าจะเป็น skill นี่เปล่าวะ heal ชุบป่ะ เดี๋ยวผมขอลองดู skill นี้เลยแล้วกัน ว่ามันคือ skill อะไร ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อาจจะต้องไปเล่นกับคนจริงๆแล้วมั้งเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวมันก็จะมี quest ให้เราเก็บ เก็บไปเอาของอะไรเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเหมือน พอเราปิด job ไปแล้วมันก็จะมีให้คุย ให้พูดคุยกันเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็แค่ไปคุยกับมัน ให้จบ quest เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ก่อนทิ้งท้ายนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น shop พวกสัตว์ขี่แมวหรือเปล่า เหมียว แมวมันเป็นสัตว์ขี่อะไรของมันวะ ปลด น่าจะปลดล็อกด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะลองดู quest นี้อาจจะยาวไปหรือเปล่า ถ้าเกิดอันนี้ไม่ได้ก็ตัดจบเลยเหมือนกัน โอเค พวกนี้น่าจะเป็น quest ยิบย่อยนะนะครับผม ผมว่านะ ผมก็ขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม